มาค่ะ วันนี้เราอยากให้คุณผิวสวย อยากให้คุณผมแข็งแรง เล็บแข็งแรง แล้วก็ดูข้อต่อไม่ปวดนะคะ เราแนะนำเป็นคอลลาเจน SOD นะคะ ซึ่งข้างในมีนะคะ 20 ซอง 10 ซองจะเป็นแบบนี้นะคะ 10 ซองใหญ่สำหรับชงนะคะ แล้วก็ 10 ซองเล็กๆแบบนี้สำหรับเทใส่ปากสำหรับคนเร่งด่วนนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณจะต้องดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ ทั้งวันนะคะอ่ะนี่เราจะมาชงนะคะ แบบชงคุณดูว่าเฮ้ยชงแล้วเป็นแบบไหนนะคะอ่ะ ฉีกซองแล้วก็น้ำไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ กินตอนท้องว่างดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ตื่นเช้ามาก็จะกินคอลลาเจนเลยนะคะ คนเราเราใช้กระดูกนานขนาดไหนเคยดูแลเขาไหม แล้วบอกได้เลยค่ะว่าคอลลาเจนนะคะอายุ 25 ปีไปแล้วมันไม่ผลิตเองแล้ว คุณต้องผลิตเองนะคะคุณต้องผลิตเอง เพราะฉะนั้นคุณก็คือจะต้องอาหารเสริมมาให้เขา ตัวต่อไปที่พี่เสริมเข้าไปตัวหนึ่งคือนะคะเป็นวิตามินซีซึ่งวิตามินซีมันดีต่อร่างกายยังไง มันช่วยผิวพรรณสวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอา2ตัวมาผสมกัน ก็จะทำให้เราผิวสวยเร็วขึ้น แล้วโชคดีก็คือตัวนี้ช่วยนะคะป้องกันการเป็นหวัดด้วยนะคะ เสริมสร้างภูมิต้านทานด้วย โอเคนะกินละ กินจริง สวยจริงนะคะ โอเค อยากให้ทุกคนสวย แล้วก็แบบซองแบบไหนอ่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ จริงๆคุณกินแบบไหนแบบอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกเอาเลย แต่จะกินให้ดูว่าเฮ้ยมันกินง่ายมากสำหรับคนเร่งด่วนยกตัวอย่าง สมมติคุณนั่งรถไปเฮ้ยฉันลืมชงกินไม่เป็นไรควักมาในกระเป๋าเลย เอาติดตัวไปเลย เทใส่ปากนะคะ อร่อยสุดๆ มันคือขนม สุกัด มันคือ SOD Collagen ค่ะ แต่รสชาติออกผลไม้ ลูกพีชและเมลอนจ๋าเลย เพราะฉะนั้นระหว่างวันกินน้ำเยอะนะคะ ผิวคุณจะสวยเร็วมาก ผิวคุณจะดีมาก เล็บคุณจะแข็งแรง ผมคุณจะแข็งแรง ใครที่ผมร่วงง่ายๆ หลุดง่ายๆ คุณกินคอลลาเจนเสริมเข้าไปนะคะ ไปแล้วจ้า